โพงอยู่บนหัวเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีการ complain ว่า I ไม่ได้ยิน I cannot hear ก็ถามเขาเลยว่า excuse me เขียนได้ไหมคะ Can or not เขาก็บอกว่า can สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ YUMI อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากห่างหายไปถึง 2 ปีนะคะ จากการสอบ TOEIC เมื่อปี 2022 นะคะ ซึ่งคนเข้ามาดูเกิน 60,000 วิวเลยทีเดียวนะคะ ก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่เนาะที่จะไปสอบ TOEIC สำหรับปีนี้เนาะ 2024 นะคะ ไปสอบมาเมื่อเดือนมีนาคม แล้วก็ยังอยู่ในช่วง quarter แรกของปี ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะไปสอบในเดือนถัดๆไปนั่นเองนะคะ ก็เลยจะมารีวิวการสอบ TOEIC ปี 2024 ให้มือใหม่ฟังนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะเคยสอบมาแล้ว อาจจะเคยไปสอบเมื่อ 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าต้องการที่จะอัปเดตคะแนนแล้วก็ใบคะแนนเนี่ยมันหมดอายุไปแล้วนั่นเองนะ เรามาเริ่มที่การจองสอบก่อนเลยนะคะสำหรับการจองสอบ TOEIC นะคะ 2 ปีที่แล้วเป็นยังไงนะคะ 2 ปีนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องโทรจองสอบนั่นเองค่ะนะถามว่าโทรไปเบอร์อะไรนะคะ ให้คุณเข้าไปใน Facebook ของศูนย์สอบนะคะ จะเป็น Official เนาะในนั้นก็จะมีเบอร์โทรบอกที่แน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ Facebook ของศูนย์สอบไว้ให้นะคะ ก็ที่ประเทศไทยนะคะ หลักๆศูนย์สอบจะมีที่กรุงเทพเนาะแล้วก็ที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ ส่วนตัวคลิปนี้เนี่ยไปสอบที่ กรุงเทพนะคะ กรุงเทพเนาะกรุงเทพจะอยู่ที่ตึก BB ถามว่าตึก BB อยู่ตรงไหน ตึก BB จะอยู่ข้างๆกับตึกแกรมมี่นะคะ ตึกแกรมมี่ แล้วถามว่าตึกแกรมมี่อยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือเดินทางง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดเนี่ยจะอยู่ตรง BTS สถานีอโศกค่ะ การสอบให้โทรไปจองสอบนะคะ แล้วก็เวลาที่สอบเนี่ยจะมีจันทร์ถึงเสาร์เลยนะคะ มีสอบเกือบทุกวันนะคะ แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยปิด แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าเราprefer ที่จะสอบรอบเช้า หรือว่าที่จะสอบรอบบ่ายนะคะสำหรับคนไม่ชอบตื่นเช้าอย่างเรานะคะ ก็คือเลือกที่จะสอบรอบบ่ายนะคะ แต่ว่ามันจะติดตรงที่ว่าตอนเที่ยงที่เรานั่งวินไปเนี่ยมันจะแดดร้อนนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบตื่นเช้าอยู่แล้วอยากสอบให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตอนบ่ายจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นอะไรอย่างงี้ก็เลือกได้ตามสะดวกเลยค่ะ สำหรับการเตรียมตัวนะคะก็คือใช้เวลาแค่ 3 วันก่อนไปสอบเท่านั้นก็คือต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่การไปสอบ TOEIC ครั้งแรกเนาะก็คือตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยก็ไปสอบ TOEIC ประมาณ 10 ครั้งแล้ว 10-11 ครั้งแล้วเนาะก็คือด้วยที่ว่าคะแนนมันไม่ได้ดั่งใจมั่งนะคะแล้วก็ผลสอบหมดอายุมั่งนะคะ ก็เลย ไปสอบหลายครั้งนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ เอาประสบการณ์ตรงนี้มาแบ่งปันคนที่ยังไม่เคยไปสอบเนาะ ก็รอบนี้ก็ใช้เวลาเตรียมตัวแค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปสอบ ก็โทรจองบอกว่าเราอาจจะไปสอบวันนี้นะคะสำหรับข้อสอบ TOEIC เนาะก็จะมีที่เขาใช้สอบกัน รับสมัครงานทั่วไปที่เราเห็นกันพวกรับสมัครแอร์รับสมัครตามสายการบินนะคะ หรือว่าพวกบริษัทต่างชาติที่เขา request คะแนน TOEIC เนี่ยก็จะเป็นTOEIC แบบ listening แล้วก็ reading นะคะ นั่นก็คือมีแค่ part ฟังกับ part อ่าน part ฟัง 100 ข้อ part อ่าน 100 ข้อค่ะ part ฟัง 45 นาทีนะคะ เปิดเทปรอบเดียวค่ะ ฟังแล้วเราก็ฝนฝนฝนนะคะ ให้ครบ100 ข้อ พอจบ 45 นาทีปุ๊บ เขาจะให้เราทำ part อ่าน part อ่านจะมี100 ข้อนะคะ มี part 5 part 6 part 7 ทั้งหมด 100 ข้อ ใช้เวลา 75 นาทีค่ะสำหรับการทำ part ฟังนะคะ YUMI ก็ไปหาที่เป็น TOEIC listening test ใน YouTube นะ ก็ search เลยนะคะ ถ้าเว็บไหนยังไม่แบบโดนช่องไหนยังไม่โดนแบนก็คือเอาอันนั้นมาทำก่อน แล้วก็ถ้าลองทำใน YouTube เนี่ยอย่างหนึ่งที่อยากให้เช็คก็คือให้เช็คด้วยว่ามันมีเฉลยไหม เพราะว่าเคยทำจนเสร็จแล้ว 45 นาที แล้วทีเนี้ยพอจะเช็คดูเฉลยปรากฏว่ามันไม่มีเฉลยให้ ก็เลยแบบว่าเสียเวลาทิ้ง 45 นาทีนะคะแล้วก็ตอนที่เราซ้อมอะค่ะ ให้เราพยายามซ้อมผ่านลำโพงนะคะ เปิดผ่านลำโพงอย่าพยายามเปิดใส่หูฟัง เพราะว่าเวลาที่เราไปสอบจริงๆ ก็คือเราต้องไปนั่งในห้องสอบ แล้วมันก็จะมีลำโพงอยู่ติดตรงผนังห้องนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราซ้อมไปเหมือนสอบจริงไปเลย ก็คือเวลาที่เราซ้อมที่บ้านก็คือให้เราเปิดผ่านลำโพงนั่นเองค่ะ ส่วนกระดาษคำตอบนะคะของข้อสอบ TOEIC นะ ก็ให้เราปริ้นออกมานะ ลอง search ใน Google เลยค่ะว่ากระดาษคำตอบ TOEIC PDF นะคะ แล้วก็ถ้าใครสะดวกที่บ้านมีเครื่องปริ้นก็อ่ะปริ้นออกมาแล้วเราก็เอาไปถ่ายเอกสารนะ คุณจะใช้กี่ชุดก็ว่าไปนะ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็หาสั่งได้นะในแอปส้มนะคะ ก็สะดวกดีให้เขาส่งมาให้ที่บ้าน กระดาษคำตอบจะมี 2 หน้านะคะ ของจริงจะเป็นสีส้มอ่อนๆ คือหน้าแรกเนี่ยเขาจะให้เราฝนแบบพวกรหัสบัตรประชาชนวันเกิด แล้วก็ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จากนั้นด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นlistening 100ข้อนะคะ แล้วก็ reading 100ข้อนั่นเองให้เราฝนนะคะ ใช้ดินสอ 2B ฝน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 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของคะแนน TOEIC เนาะก็จะคะแนนเต็ม 990 นะคะ แบ่งเป็น part ฟัง 495 นะคะ part อ่าน 495 เนาะ 495 กับ 495 นะคะ แล้วก็มีคลิปนะคะทำให้พวกเรานะสำหรับมือใหม่นะคะpart ฟัง listening นะคะทำยังไงให้ได้ 400 up นะคะ 400 up ก็ให้เราเข้าไปดูได้นะคะในคลิปนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ part อ่านก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ 2 ปีที่แล้วทำคลิปไว้เนาะแล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ บอกว่า part อ่าน part reading ทำไม่ทันค่ะทำยังไงดีอ่ะเราก็เลยทำคลิปนี้ไว้ให้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาว่า part อ่านคือมันเยอะมากถามว่ามันยากไหมมันไม่ได้ยากแบบขนาดนั้นศัพท์มันไม่ได้แบบว่าวิลิศมาหราหรือว่าแบบว่าโอ้โหแบบ deep down อะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือด้วยความเนื้อหามันเยอะแล้วเวลามันมีจำกัด คนก็เลยทำไม่ทันนะคะก็เลยมีคนถามว่า reading ทำไม่ทันทำยังไงดีคะ YUMI ก็เลย ทำคลิปไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจเทคนิคของ YUMI ก็เข้าไปดูได้ในคลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเทคนิคคุณจะดีแค่ไหนนะคะ แต่หัวใจของการเรียนภาษาต่างประเทศภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเราที่ไม่ใช่ mother tongue language ของเรานะคะ เราไม่สามารถเข้าใจได้ในครั้งเดียวเนาะเราต้องมีการเรียนรู้แล้วก็สะสมคำศัพท์นั่นเองนะคะ จุดที่อยากจะบอกก็คือหลายคนเข้าไปสอบ 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง เสียเงินทีละ1,800 1,800 1,800เนี่ยยังไม่ได้คะแนนที่ตัวเองต้องการสักทีเพราะฉะนั้นคำศัพท์สำคัญมากนะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่นะ ถ้าแบบโอ้โหคำศัพท์ภาษาอังกฤษมันครอบจักรวาลมากเลย คือแบบว่าฉันจะจำอะไรก่อน แล้วเรามีเวลาแค่จำกัดแค่แบบเดือน 2 เดือน เพราะเราจำเป็นที่ต้องใช้คะแนนใช่ไหมคะสำหรับมือใหม่นะ YUMI ก็แนะนำเล่มนี้เลยนะคะ เป็นข้อเก็งศัพท์ 500 คำนะคะ เก็งศัพท์ 500 คำเนาะคำศัพท์พวกนี้ค่ะ จากที่ดูนะคะก็เป็นศัพท์ที่เจอในข้อสอบจริงๆนะคะ จากประสบการณ์ที่สอบ TOEIC มาเกิน 10 ครั้งนะคะ เพราะว่าข้อสอบ TOEIC มันก็จะวนอยู่แค่คำศัพท์ประมาณว่าเป็นคำศัพท์ในออฟฟิศคำศัพท์เกี่ยวกับพวก Marketing IT ส่งอีเมลนะคะคำศัพท์ที่ใช้ ในออฟฟิศแล้วก็คำศัพท์ที่เกี่ยวกับ Entertainment เกี่ยวกับพวกสนามบิน restaurant ประมาณนี้ค่ะ ก็คำศัพท์มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่นะคะว่าเอ๊ะจะ สนใจหนังสือคำศัพท์นะเล่มไหนดีนะคะสำหรับมือใหม่ก็ลองไปดูเล่มนี้ได้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยว YUMI จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับการเดินทางไปสอบนะอย่างที่บอกเนาะศูนย์สอบกรุงเทพนะคะ สอบที่ตึก BB ตึก BB จะอยู่กับข้างตึกแกรมมี่นะคะตึกแกรมมี่อยู่ไหน ตึกแกรมมี่อยู่เอาสะดวกสุดก็คือรถไฟฟ้า BTS อโศกนะคะ หรือว่าถ้าคุณมาจาก MRT ใต้ดินนะคุณก็โผล่ขึ้นมาจาก MRT สุขุมวิทถ้าใต้ดินเขาจะเป็น MRT สุขุมวิทถ้าเป็นBTS ข้างบนเขาจะเรียกว่าBTS อโศกแต่จริงๆแล้วมันคือที่เดียวกันนะคะตรง Terminal 21 นะคะนั่นเองก็ถ้าเราไปถึง BTS อโศกแล้วนะคะออกทางออก 3 ค่ะ เดินลงบันไดลงไปนะคะ แล้วก็จะเจอพี่วินนะคะ บอกพี่วินเลยว่าไปตึก BB ค่ะ แล้วก็ปีนี้ 2024 ค่าวินขึ้นแล้วจ้า2 ปีที่แล้วนะ ค่าวิน 15 บาทนะคะ คือปี 2024 นี้ค่าวิน 20 บาทนะคะ ไปตึก BB 20 บาทนะคะ ก็ให้พี่วินแว้นไปประมาณ 1-2 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ จากนั้นค่ะพอมาถึงหน้าตึกนะ เราก็เข้าไปในตึกนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยกดลิฟต์ให้แล้วเราก็จะเจอ เพื่อนๆที่สอบรอบเดียวกันกับเรานะคะ อยู่ตรงหน้าลิฟต์เนาะแล้วก็เข้าแถวแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น 19 ของตึกนะคะ พอประตูลิฟต์เปิดออกปั๊บ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนั่นก็คือ ทุกคนต้องใส่แมสนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าโอเคทำเหมือน back to normal back to basic แล้วนะคะ เพราะว่า เมื่อ 2 ปีที่แล้วมันจะมีความวุ่นวายของเรื่องการขอหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ แต่นี้คือเขาไม่ขอแล้วไม่ดูแล้วนะคะ ก็คือแค่ขอความร่วมมือให้พวกเราใส่แมสนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ ใส่ไปหรือเอาแมสส่วนตัวไปนะคะ ก็คือวันที่มีไปเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะมีแจกให้นะคะ ก็คือแบบใครที่ไม่มีเขาก็จะเดินแจกให้เลยนะคะ นั่นเองแต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากเดือนมีนาต่อไปเนี่ยก็คือยังจะมีแมสแจกให้อยู่ไหมนะคะ ถ้าไม่ลืมเนาะก็แนะนำให้พกไปเองดีกว่า จากหน้าลิฟต์นะคะ เขาจะให้ตั้งแถวนะคะ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนนะ ลงทะเบียนในที่นี้ก็คือต้องถ่ายรูปแล้วก็จ่ายตังค์นะคะ รับบัตรเข้าสอบนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปที่ห้องที่เราจะต้องจ่ายตังค์นะคะ เขาก็ จะถามเราก่อนว่าจะมารับผลสอบเองหรือว่าจะให้ส่งไปรษณีย์เพราะว่าถ้าให้ส่งไปรษณีย์เขาจะคิดตังค์เพิ่ม 50 บาท แล้ว 50 บาทนี้ก็คือต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น แต่ว่าค่าสอบ 1,800 บาท สามารถจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ โอนก็ได้ หรือว่าบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ต้องเอาของไปฝากนะคะ พวกกระเป๋าสัมภาระต่างๆนะคะ โทรศัพท์มือถือไม่ให้เอาเข้าไปนะคะ ก็คือของที่เราจะเอาเข้าไปในห้องสอบได้นะคะ ก็จะมีกระเป๋าตังค์นะคะ บัตรนะคะ บัตรในที่นี้ก็คือบัตรที่ ยืนยันตัวตนของเรานะคะ จะเป็นบัตรประชาชน ที่ไม่หมดอายุแล้วก็มีรูปถ่ายชัดเจนนะคะ หรือว่าบางคนไม่สะดวกบัตรประชาชนอาจจะใช้เป็นพาสปอร์ตก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่นั่งสอบข้างเราเขาก็ใช้พาสปอร์ตเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกัน ไม่หมดอายุแล้วก็มีรูปถ่ายชัดเจนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นใบขับขี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่หมดอายุแล้วก็มีรูปถ่ายชัดเจนนั่นเองค่ะ การเข้าห้องสอบนะคะ ก็จะให้เราสแกนร่างกายนะคะ สแกนร่างกายว่าเราแบบว่ามีของแปลกปลอมอะไรเข้าไปไหมมีโทรศัพท์มือถือไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าตังค์ที่บอกว่าเอาเข้าไปได้นะคะ ใครที่มีพวกแบบกระดาษสำคัญสำคัญอะไรพวกนี้คือต้องเอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าแค่กระดาษหรือแบบพวกสลิป ATM อย่างเงี้ยก็เอาเข้าไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่มีกระดาษเลยก็คือต้องในกระเป๋าตังค์ก็คือควรจะมีแค่แบบบัตรแล้วก็ เงินสด แล้วก็ใครที่เป็นผู้หญิงก็จะให้แบบว่ารวบผมขึ้นนะคะเขาก็จะตรวจด้านหลังนะ แล้วก็ใครใส่แว่นเขาก็จะให้ถอดแว่นเช่นเดียวกันนะคะ ถอดแว่นให้เขาดูว่าโอเคไม่มีอะไรแปลกปลอม ทีนี้พอเข้าไปค่ะอย่างที่มีบอกเนาะกระดาษคำตอบจะมีหน้าหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่าให้ ฝนชื่อ บัตรประจำตัวประชาชนวันเกิดนะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะฝนผิดฝนถูกนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาจะแบบคอยแนะนำบอกอ่ะ บรรทัดนี้กรอกอะไร บรรทัดนี้กรอกอะไรนะคะ ใช้ปากกาหรือว่าใช้ดินสอ แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าต้องเอาดินสอยางลบเอาไปเองไหมนะคะ อันนี้ไม่ต้องนะคะ คือที่ศูนย์สอบมีให้ค่ะ เขาจะมีดินสอให้ 2 แท่งนะ มีปากกา 1 แท่ง แล้วก็มียางลบให้วางอยู่บนโต๊ะเลยนะคะ เราไม่ต้องเตรียมไปเองค่ะ หลังจากที่กรอกข้อมูลอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ จะเริ่มสู่ ขั้นตอน part listening นะคะ listening จะสอบก่อนเนาะเป็น part ฟังนะคะ part ฟังอย่างที่บอก 100 ข้อ 45 นาที แล้วก็ฟังรอบเดียวค่ะ สมมุติคุณข้อ 25 คุณไม่ทันคุณจะไปยกมือบอกว่า หนูไม่ทันข้อ 25 ค่ะ ขอฟังอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือจะไม่ได้นะคะ ถ้ารู้ตัวว่าไม่ทันก็คือให้คุณตัดใจแล้วก็ไปต่อนั่นเองนะ อย่างที่ไปสอบรอบล่าสุดเดือนมีนาคมนะคะ ได้นั่งหลังห้อง ก็คือลำโพงอยู่ติดผนังแล้วตัวเองนั่งหลังห้องนะคะ แต่ว่าปี 2023 YUMI ไปสอบ TOEIC ที่สิงคโปร์นะคะ TOEIC ที่สิงคโปร์อ่ะห้องสอบดีมาก คือลำโพงเขาคือจะอยู่บนหัวเลย คือเรามองขึ้นไป บนเพดานลำโพงอยู่บนหัวเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีการ complain ว่า I ไม่ได้ยิน I cannot hear นะคะ จะไม่มีการ complain เด็ดขาด ถ้าใครสนใจอ่ะรีวิวไปสอบ TOEIC ที่สิงคโปร์นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในรีวิวนี้นะคะ ก็คือสำหรับศูนย์สอบที่ไทยโดยเฉพาะศูนย์สอบที่กรุงเทพเนี่ยอันนี้ก็คือแล้วแต่แต้มบุญกับจังหวะจริง ๆ ว่าแบบเราจะได้นั่งแบบใกล้ลำโพงไหมหรือว่าเราจะได้นั่งไกลลำโพงนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ไปสอบ 10 ครั้งเนี่ยมันก็มีครั้งที่เคยได้นั่งติดผนังเหมือนกัน แล้วตรงผนังที่เรานั่งอะลำโพงมันอยู่ตรง หัวพอดีนะคะ มันก็จะแบบโอเค มันก็จะชัดหน่อยเสียงมันก็จะลงตรง หัวเราพอดีประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารอบเดือนมีนาล่าสุดที่ไปสอบนะคะ ก็คือนั่งหลังห้อง <laughs> แล้วลำโพงอยู่ตรงผนังฝั่งโน้นนะคะ มันก็จะไกลนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ ดินสอที่เขามีให้เนาะเขาจะเหลามาให้ค่อนข้างแหลมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้มันเร็วขึ้นนิดนึงนะให้เราหักปลายดินสอให้มันทู่นิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ลดเวลาในการฝนนั่นเองนะคะ พอจบ part ฟังปุ๊บ 45 นาทีนะคะ ก็ตัดมาที่ part อ่านค่ะ part อ่านเราก็เริ่มทำได้เลยนะคะ ก็จับเวลา 75 นาทีนะคะ แล้วก็เริ่มทำนะคะ part 5 part 6 part 7นะคะ แล้วก็ยังมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามอยู่นะคะว่า part 5 6 7 เนี่ย ขีดเขียนลงบนข้อสอบได้ไหมนะคะ สอบล่าสุดปี 2024 นะคะ ก็เขียนไม่ได้นะคะ ห้ามขีดเขียนลงบนข้อสอบค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซ้อมทำ part อ่านอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าพยายามที่จะแบบ วงวงวงเขียนเขียนเขียนค่ะ เพราะเวลาที่เรามาทำข้อสอบจริงๆในห้องสอบอะเราจะได้ชินนั่นเอง แต่ว่าที่สิงคโปร์ที่มีไปสอบอะค่ะ ตอนที่เขาเอาใบรายชื่อมาให้เซ็นเราก็ถามเขาเลยว่า excuse me เขียนได้ไหมคะ Can or not เขาก็บอกว่า can อยากโน้ตนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยกดดันเท่าสอบที่ไทยนั่นเองค่ะพอเราทำไปเรื่อยก็อยากให้ทุกคนดูคอยดูนาฬิกาด้วยนะ เพราะว่าที่หน้าห้องจะมีนาฬิกาบอกอยู่นะคะ แล้วก็พอมันเหลือ 30 นาทีเนี่ย เจ้าหน้าที่นะคะก็จะเตือนเรานะคะเป็นระยะนะ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเหลือเวลาอีก 30 นาทีนะในการทำข้อสอบนะครับแล้วจากนั้นก็เหลือ 15 นาทีเขาก็จะเตือนเราอีกเหมือนกัน เหลือ 5 นาทีเขาก็จะเตือนเราอีกรอบหนึ่ง แล้วจากนั้นเหลือ 1 นาทีเขาก็จะเตือนเราอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าพอหมดเวลาปุ๊บเขาจะให้เราแบบวางดินสอลงทันทีนะคะ เขาจะไม่ให้เราแบบฝนไม่ให้อะไรต่อแล้วนะ พอสอบเสร็จนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาทำการตรวจว่าเราแบบฝนอะไรยังไงครบไหมนะคะ จากนั้นเขาก็จะทยอยให้พวกเรานะคะออกจากห้องสอบค่ะ ก็เข้าไปรับสัมภาระนะคะ แล้วก็กลับบ้านได้นะคะ ใครที่มารับเองนะคะ ก็สามารถเช็ควันเวลามารับนะคะ ได้จากด้านหลังของบัตรเข้าห้องสอบนะคะ ก็จะแจ้งถ้าปกติแล้วถ้าสอบวันนี้ก็จะได้ผลในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็ต้องมารับตามวันเวลาที่เขาแจ้งด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ส่งไปรษณีย์จะได้ช้าหรือได้เร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของทางไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับมือใหม่นะที่กำลังจะไปสอบ TOEIC ในปี 2024 ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะได้คะแนนตามที่หวังนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย